ศูนย์ห้าเก้าลูกค้าที่รออยู่ มาแล้วมาแล้ว สีด
โอ้ my god ไหล
ี ลูกพรีวิวเลยนะลูกค้า ที่พี่เปิดให้ดูแบบรูปบางส่วนไป
พี่เคยเจ็บปวดเริ่มแล้ว
เมื่อวานหน้าเพจ
ถูยากผ้าไหล เดี๋ยวเก็บก่อนเออ
งานน้องลื่น อะ
ฝากโชว์คนนึง
เข้าเข้า แฟนเข้า
ฮะ ฝากฝากโชว์คนนึง
เอาเนาะ มาลูกค้าศูนย์ห้าเก้านะคะตัวนี้ล็อตนี้มาแบบสีสันดีมาก ตัวที่แบบว่าโชว์พรีวิวไปเลยลูกค้าที่ไปตองสายเดี่ยวผ้ายืดตามที่หนูบอกเลยนะมีหลุดจองมาหนึ่งนะลูกหนูเปิดไปแล้วเมื่อเช้าถ้าอยากดูรีวิวพี่สามารถไปดูไลฟ์ได้เลยทางหน้าเพจนะคะนี่ลายสวยมากต้องบอกว่าตัวนี้นี่ได้ทั้งแบบว่า
อืม
งานแฟชั่นงานคนทำงานลำลองอะไรอย่างนี้ได้เลย
เออเออเออ
ตัวนี้น้องมอสถือน่ารักมากของเอชแอนด์เอ็มด้วยค่ะ
หยุ่มมาก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวพี่เรียน ช่วยพี่คนนึง
สวยมากเป็นงานแบบว่าปัดไหล่ชายขอบงานทรงเชิ้ตออกลูกค้ามันจะคะรวมทรงไปเลยนะในรหัสนี้งานปัดไหล่งานเชิ้ตงานสวมหัวผ่าหน้าอะไรพวกนี้นะคะ
ช่วยพี่ถ่าย ใช่
คะรวมไปหมด จะมีทั้งแบบว่าตัวนี้มันจะออกทั้งผ้าคอตตอน เอ่อผ้าพวกผ้าซิลค์วลีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีผสมไปด้วยนะลูกค้าแต่โดยรวมก็คือเป็นงานแบบว่าสวยแฟชั่นเลยเน้นรวมมาแบบนี้เรียกได้ว่าเหมือนรวมวัยมาให้ในกระสอบเลยลูกค้าตัวนี้นะสี่สิบห้ากิโล
อืม
ราคาปกติก็ขายอยู่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ
ใช่แล้ว
สองพันเก้าร้อย บาทลูกรีวิวเราลดเพิ่มให้อีกสองร้อยบาทลูกค้า
เออ
เหลือแค่เพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น
ครับผม
แล้วตอนนี้เหลือ ลูกใหม่แค่สิบลูกนะคะเหลือลูกใหม่แค่สิบลูกเท่านั้นนะลูกรีวิวหนึ่งลูกค้าค่ะใครจะรับรีวิวนะดูงานแล้วสวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าพิมพ์รหัสมมาห้าสิบเก้ามาได้เลย
only อุ้ย
มมาห้าสิบเก้าเข้ามาได้เลยลูกค้าขา
น้องไม้
สองพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับลูกรีวิวเหมือนได้ฟรีค่าส่ง นะคะเหมือนได้ฟรีค่าส่งนะคะค่าส่งไม่แพงลูกค้าแค่สองร้อยค่าค่ากลางสองร้อยเหนืออีสานก็อยู่แค่แบบสองร้อยสามสิบ
ว้าว
สองร้อยกว่าบาทประมาณนั้นไม่เกินสามร้อยนะคะลูกค้าค่ะวิน่ารักมากสีส้มตัวนี้สวยอะ
ไป น้องมอสนี่ สวยมาก
งานแบบว่าดูพอง
มีทรงเชิ้ตผสมนะลูกค้าก็คือมัน
ๆใช่งานจะมีทรงเชิ้ต
รวมวัยเลยเนาะอุ้ยนี่เห็นไหมทรงขอบวัยรุ่นมา
รวมไปให้ ทรงกรอบวัยรุ่นทรงเชิ้ตงานแบบว่าลายดอกน่ารักน่ารักก็มีติดไปลูกค้ารวมวัยจริงๆได้ตั้งแต่แบบว่าโอ้โหวัยรุ่นวัยทำงานแม่บ้านปนไปเลย
เออ งานปักงานปัก
งานปักไปสายเดี่ยวแขนกุดแขนสั้นแขนยาวก็คือทำรวมแบบรวมทรงไปให้อยู่แล้วนะคะ
ใช้แล้ว
ในรหัสนี้ถ้าใครเคยเล่นจะรู้เลยลูกค้าว่ามันรวมทุกวัยจริงๆแต่ว่ามันได้เรื่องของอะไรรู้ไหมลูกค้ามันได้เรื่องของความสะอาดตัวเนี้ยได้เรื่องของความสะอาดงานแฟชั่นงานสีสันออกเยอะเอาไปลุยได้
Colorful อ่ะ
ใช
อื่ ม
colorful มากแต่ถ้าใครแบบว่าชอบแบบผูกหน่อยนะลูกค้าไม่ซีเรียสไปเล่นลิเจก็ได้แต่ว่า
คือ โอ้โห อุ้ย
แต่ว่ามันจะไม่สวยเท่าตัวนี้
มัน มันจะคนละสไตล์กันเนาะความญี่ปุ่น
ใช่คนละสไตล์นั้นรวมเสื้อผ้าผู้หญิงที่แบบไม่ค่อยออกแฟชั่น
เออความ
รวมไปเลย
ความความรวมเสื้อญี่ปุ่นน่ะ มันจะเป็นแนวธรรมดาเลยลูกค้า
ใช่ธรรมดาเลยแต่นี้มันจะเป็นแบบว่ารวมวัยแต่แฟชั่น
แฟชั่นน่ะ อันนี้คืองานใส่เที่ยวงานใส่ทำงาน
ใช่
แฟชั่นแบบที่ตลาดบ้านเราชอบเนี่ยอย่างเงี้ยแบบตัวที่น้องมอสเห็นไหม
สวยเลย ใช่ค่ะ
ความเกาหลีอย่างเงี้ยลูกค้าแขนตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยแม่ต้องเปิดเป็นรุ่นนี้นะ
อุ้ย
รวมเสื้อผ้ามันรวม
นี่ตัวนี้
รวมเสื้อผ้ามันจะหลายเบอร์อะมอสอะ
สีขาว
เนี่ยตรงตรงเชิ้ต crop
ใช่ เนี่ยใส่อยู่ เนี่ยเหมือนที่ใส่
หรอ
สีชมพูตัวเนี้ย
เออ
ข้างหลังเนี่ยแหวกเหมือนตัวที่ใส่
อ๋อผูกหลังเนี่ย มันใหม่แบบ pre-order ไหมอู้อันนี้ อันนี้เพชร
ใช่งานมันน่ารักมาก
เพชรเห็นเพชรแพงเวอร์อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลย
งานสวยผ้าคือผ้าเขาดูแพงอ่ะบางตัว
ใส่เดียว
ลูกค้า
มือใหม่อยากเริ่มขายลงตลาดแบบตัวละสี่สิบห้าสิบอ่ะ
ใช่
เปิดเบอร์นี้เลย ลูกค้าหนูก็ไปขายห้าสิบทั้งร้านนะ เบอร์ศูนย์ห้าเก้านี่แหละลูกค้าเห็นสวยๆแบบนี้ บางคนก็ก็แบบไม่ได้ทำราคามากมายอ่ะ
ขายง่ายขายไว
เออ มีหัวผสมกลางผ้า ห่างผ้าอะไรเงี้ย ขายราคาเดียวห้าสิบห้าสิบห้าสิบนะ พอน้ำสองน้ำสามไปแล้วก็สามห้าสามตัวร้อยละ
ใช่จ้ะ
ราคาไปตัวนี้เลยลูกค้า
เนี่ยเขา
อืมเนี่ยมือสอง ยกลูก ได้อยู่ประมาณสองร้อยกว่าถึงสามร้อยเลยค่ะ ลูกค้า นะคะ อุ้ยพี่ฝากโชว์ตัวนี้ลูกไม้สะใจมาก
โหเวอร์มาก
ลูกไม้สะใจมากศูนย์ห้าเก้าตอนนี้อัปเดตมาเท่าไหร่ยี่สิบ
มา มาตัวนี้มาเอ่อสิบแปด ยี่สิบ
ถูกแล้ว
หรือสิบแปดวะ
รวมรีวิว
ใส่ใส่ลงไว้สิบแปด
ไม่ครบ มาแค่นั้นแหละ
ใช่ มาเท่านั้นแหละ
รีวิวอีกหนึ่งเป็นสิบเก้ามาไม่ครบขาดไปลูกนี้ ลูกค้า นะคะ ได้มาแค่นี้ ตอนนี้ลูกค้าจะเอาเอาได้เลยนะ อัปเดตมีอยู่แค่นี้แล้ว นี่คือแบบว่าขายกัน ยังไม่พอแบบอาทิตย์นึงเลยอยากจะบ่นแล้วอ่ะ
แป๊บเดียว
แม่ศูนย์ห้าเก้าไปไวค่ะลูกค้าจะใช้กันประมาณแบบวันเว้นวันเลยนะ
ใช่
ลูกค้าใครเห็นงานวันนี้ก็รีบตุนเอาไว้ได้เลยแม่นะคะ ฝากของหนูว่าฝากได้ไม่เกินเจ็ดวัน อันนี้เผื่อลูกค้าไม่รู้นะถ้าเกิดแบบหุยซื้อมาก็กลัวยังไม่มีที่เก็บขอขายของที่บ้านก่อนประมาณสองสามวันแล้วพี่ฝากไว้ก่อนได้ไหมไม่เกินไม่เกินสามสี่วันเดี๋ยวพี่ให้ส่งได้นะลูกค้าของหนูจะรับฝากบินไว้ไม่เกินเจ็ดวันนะคะลูกค้าใครไม่มีพื้นที่ฝากก่อนได้ซื้อไว้ก่อนตอนราคาโปรก็ดีนาทีทองก็ดีนะคะรอบเปิดจองราคาพิเศษก็ดีลูกค้าซื้อไว้ก่อนแล้วก็ไม่เกินเจ็ดวันให้น้องมินจัดส่งของตามไปให้ได้ค่ะลูกค้านะคะโอ้โหแม่ตอนนี้คิวรีดแน่นนิดนึงนะลูกค้าอัปเดต
ค่ะ
เพิ่งเห็นคิวรีดผ้าหลังบ้านใครจะจองรีดนะคะอาจจะรอประมาณได้ของประมาณวันศุกร์อะลูกค้า
ใช่คิวแน่น
คิวคิวมาแล้วนะคะเปิดจองกันบางคนก็คือแบบรีดที่ยกบิลเลยห้าลูกสามลูกห้าลูกนะคะรีดแบบยกบิลเลยอะไรเงี้ยได้ลูกค้าค่ารีดกระสอบสี่สิบห้าโลแบบเนี้ยแม่หนูรีดเหมาสี่ร้อยอ่ะลูกค้า
<laughs> ใช่
บางทีแม่ไปส่งรีดร้านตัวละห้าบาทนะ
อุ๊ย
แล้วได้ตัวนึงลูกนึงประมาณเกือบสามร้อยตัวแม่
น่ารัก
อันนี้หนูรีดเหมาสี่ร้อยจบเลย
โอ้โหถูกมาก
อยากฝากรีดมาเลย
ใช
บาง่ทีลูกค้าซื้อผ้าไปเอามาชั่งน้ำหนัก ฝากที่รีดเท่าไหร่ <laughs> รีดเพราะหนูรีดแบบเลทเหมาเลยอะแม่ รีดเหมาเลยนะเออคิดเลทเหมาให้ใครอยากเอาผ้ามาฝากรีดก็ได้ค่ะเปิดนะเปิดให้บริการแต่ว่าสอบถามคิวน้องแอดมินนิดนึงว่าเฮ้ยมีคิวเยอะไหมถ้าพี่ฝากรีดผ้าประมาณกี่ร้อยตัวนะคะได้ประมาณกี่วันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถเช็คกับน้องแอดมินก่อนได้เนาะนะคะลูกค้าเผื่อใครบางคนรีบใช้ไงคิวเต็มเออมาเสียเที่ยวอะไรเงี้ยนะคะลูกค้าค่ะมาได้เอามาฝากที่โกดังเลยแม่รีดกันอยู่หน้าโกดังทุกวันค่ะนะคะลูกค้าแล้วก็
ใช่ค่ะ
เอ่ออยากฝากอบตีฟูได้เลยวันนี้คิวตีฟูก็มาเหมือนกันนะแม่มีอยู่เกือบสิบลูกแล้ววันนี้ตีฟูรีดด้วยอะไรด้วยอีกโอ้โหแม่นะคะเช็คคิวกันให้ดีๆนะอ้าวศูนย์ห้าเก้าลูกละสองพันเก้าร้อยบาทโกยมาเลยใหม่ๆ
สองพันเก้าร้อยบาทลูกใหม่
ตัดมาให้พี่ใหม่เอออุ้ยสีดำน่ารัก
รหัส ซี เอฟ ที ศูนย์หนึ่ง นะคะ สองพันเก้าร้อย ลูกรีวิว
โอ้ย
มห้าเก้า ราคา สองพันเจ็ดร้อย เฉพาะรีวิวนะคะ ลูกค้าค่ะ
เฉพาะลูกรีวิวลดไปอีกสองร้อยจากราคาเต็มจ้ะลูกค้าวันนี้
ใช่
ไม่ได้มีโปรส่งฟรีให้นะเพราะว่า ถ้าเป็นโปรส่งฟรีอะแม่ลูกค้าบางคนมาเอาหน้าร้านหนูลดได้แค่ร้อย ร้อยเดียวหรือร้อยห้าสิบนี่สีม่วงน่ารักมากลูกค้าไปคัดหัวดีๆนะป้ายเนี้ยน่ารักอะลูกค้าไปขายห้าสิบ ห้าสิบสองตัว สามตัวเออห้าตัวสามสามตัวร้อยก็ได้แล้วแต่ลูกค้าจะไปทำ
ค่ะได้เลย
นะคะ
จำนวนชิ้นเยอะนะเนี่ย
เยอะสองร้อยสามร้อยตัวนี่โชว์จนหมดลมแล้วแม่ตอนนี้
<laughs>
หมดลมหายใจเออนี่น่ารักอ่ะ
แอดมินนั่งโชว์แล้ว
หนูมานั่งรื้อผ้าด้วยเลยเนี่ยแม่ ความสุขของกะทินะบางคนชอบเปิดผ้าเองแล้วตัดกระสอบแล้วได้ลุ้นน่ะเอาลูกใหม่ไปเลยจริงๆแอดพลอยก็จะชอบโรคจิตเหมือนกันนะชอบซื้อลูกใหม่
ลุ้นเองไง
ซื้อผ้าเออไปลุ้นเองอะไรอย่างเงี้ย
นี่
แล้วก็ถ้าเกิดแบบใครไม่ชอบลุ้นก็ค่อยเล่นลูกรีวิวนะแม่นะงาน
สีฟ้า
งานพอๆกันล็อตเดียวกันทั้งหมดนะคะศูนย์ห้าเก้าหนูไม่มีค้างล็อตเลยนะแม่หมดทุกล็อตเด้อ
ค่ะ
มั่นใจได้อันนี้ล็อตใหม่ล่าสุดเลยจ้า
แป๊บเดียวไอ้พลอยวันสองวันเดี๋ยวก็หมด
เดี๋ยวหมดแล้วแม่
ใช
เห็นเนี่ย่เห็นเหลือสิบลูกอย่างนี้แป๊บเดียวหมดนะตัวนี้มาไวไปไวจ้ะยิ่งหน้าร้อนยิ่งงานผ้าบางผ้าแฟชั่นอย่างนี้ไปไวเลยแม่นะคะใครดูแล้วอยากได้เพิ่มเอาเลยอุ้ยเชิ้ตสีสีดีสีสันดีสีไม่อึมครึมสีไม่โทนแบบหมองหม่นนะแม่ผ้าสะอาดส่งรีดได้เลยนะคะรีดเหมาสี่ร้อยบาทเอาได้เอาจ้ะอ่ะ
ได้เลย
หมดยัง
<laughs> หมดลมหรือยัง
หมายถึงเรา
หมายถึงเราหมดลมหรือยัง
ใช่หมดลมหายใจยังเออหมดลมหายใจหรือยังแม่ไม่งั้นวันนี้ น่าจะเป็นรายการสุดท้าย เพราะว่าเดี๋ยวมีลงลงรีวิวอีก
ใช่
นะมีลงรีวิวที่แบบว่าเราค้างๆกันไว้อีกนะลูกค้าหลายรายการเลยนะคะรอติดตามรายการหน้าเพจใครจองอะไรได้แล้วอย่าลืมรีบไปโอนยอดนะลูกค้านะเพราะว่าน้องแอดมินที่นี่ไวมากตัดรอบไวมากสามทุ่มก็คือแบบปิดคอมแล้วนะคะเออแม่เพราะฉะนั้น พี่พี่จ๋า โอนยอดกันก่อนตัดรอบนะชื่อโชดสวยมากเลยสีสีแบบ หนูอยากใส่สีแบบตามวันตอนเนี้ย สีมงคลไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะวันจันทร์สีเหลืองอังคารชมพู
ใช่เรียงไปเลย
ใช่พุธสีเขียวเอาอย่างนั้นเลยวันสีประจำวันเขาคือสีที่มงคลที่สุดแล้วลูกค้านะคะแต่พวกวันจันทร์เกิดวันจันทร์ใส่สีแดงเกิดวันอาทิตย์ต้องใส่สีเหลืองก็จะแบบว่า เขาทุกข์ใจหน่อย
ใจเพราะว่าหาเสื้อผ้าไม่ได้
<coughs> สวย <coughs> โอ้ยแอปพลอยจะตายอยู่แล้วเอาเลยฝากฝากแอดพิงปิด
พอ พอจะอะไรใช่ไหม
ปิดไลฟ์ให้หน่อย
โอเคลูกค้าค่ะอย่าลืมนะวันนี้นะต้องบอกว่ากราบอ้อนวอนลูกค้าทุกท่านใคร ซี เอฟ ติดแล้ววันนี้อย่าลืมโอนยอดให้น้องหน่อยนะคะช่วยกันนะคะลูกค้าค่ะ
คนละแรง
ต้องบอกแบบนี้ช่วยกันนะคะโอนโอนยอดได้ของสวยๆไปขายทำกำไรกันนะคะลูกค้าเดี๋ยววันนี้แอดพีแอดพลอยแล้วก็น้องๆทีมงานทุกคนนะขออนุญาต